สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พบกับเฮาของอ้วนคนบ้านโสกคือเก่า เฮ็ดแนวกินกินแลงจ้า ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูใส่กับ กุ้ง ปอกเปลือกไว้นะ หั่นหมู
ใส่ท่อตัวนี้จะไหนยังไม่ออกได้
แกะบักหอยใส่นำ หอยแมลงภู่
ออกได้บ่
โตใหญ่ๆ อยู่ ซื้อมามื้อนั้น แต่มามื้อนี้ใส่ตู้เย็นไว้มันละเละ
ลงบ่
หรือนึ่งบ่ทันสุกบ่
มาเบิ่งแหวนนั่น อย่าง
น่าจะมีหรือเปล่า แกะก็ยาก
ถอดเบิ่งจักลูกแค่นี้
ก็นึ่งไปอีกก็ได้
โอ้ย จะเบิ่งหม้อน้ำ
ตำบักพริกกระเทียมใส่ผัด ก็สิตำแจ่วกะปิพร้อม ตำเผื่อเลย <coughs> คือบ่เอาช้อนมานำ สิเอาช้อนใส่ ตักพริกใส่หม้อกับอัน ทอดไข่นำ ตื่มกัน หลายคนกินจ้ะ สิทอดเฮ็ดหลายอย่าง
ทอดเทื่อเดียวบ่ไข่
ทอดเทื่อเดียวจ้ะ บ่มีหอมบัวใส่อยู่ ใส่หอมหัวใหญ่บ่
บ่ บ่ต้องใส่ดอก เดี๋ยวสิใส่บักพริกหยวก แต่มันบ่แม่น
อ่ะ จับถ่าย สิอัน
สิทอดเอง เป็นคนทอด
กะทอดล่ะ สิหั่นหอมกับพริกหยวกไว้ใส่ผัดกะเพรา น้ำมันบ่ทันฮ้อน หั่นพริกหยวกใส่ผัดกะเพรา ใส่พริกหยวกกับหอมหัวใหญ่จ้ะ หั่นพริกหยวกไว้ก่อน เพราะว่ามักกิน โอ้ย เหี่ยซ้ำ
ล้างก่อนบ่
เป็นหยัง มันค่ำแล้ว เชื้อโรคนอนละ ใส่ไปเลยเยอะๆ ใส่
เร่งไฟขึ้น
แก๊สสิเบิดบ่ มันคือเบิดจั่งใด จั่งหัวกะเติม
แม่นจั่งสิหนา
คน น้ำมันหลายโพดเห็นบ่
บ่หลายนะ ก็สามหน่วย ก็บ่เร่งไฟขึ้นอีกแน่
เร่งแล้ว แก๊สมันเป็นหยัง หัวมันบ่อัน มันเลย
ถ้าเอาออกได้เขาออกเนี่ย มันบ่งาม
สิหนาเด้ไข่
คน คน กระจายออก
คือเหลืองเป็นตาแซ่บ แต่ฝั่งนี้บ่สุกอยู่ เออ โอ้
หอมหัวใหญ่ ใส่ไปเลย ให้มันมีความหอมความอร่อย ตำกะปิบัดนี้ ตักกะปิใส่ก่อน ตำกะปิใส่กับพริก กระเทียม ตำให้เข้ากันแบบละเอียด อ่ะ ถือกล้อง ทอดไข่เฮาแล้วแล้ว เหลือผัดกะเพรา ตำแจ่วกะปิ บักนาว ใส่ไปเลยหนึ่งลูก
เอากระทะข้างเลยบ่
เดี๋ยว
เจ้าบอกมันจะบอกว่า เอา500คือว่าให้ข่อยจับเอาเอง
คนๆ แซ่บๆ บ่ทันได้ซิมอยู่ ใส่มะนาวกับน้ำตาลแล้วก็น้ำนิดหน่อย แซ่บ หอยเละเลย แช่ตู้ไว้ ซื้อมามื้อแรกอร่อย เป็นโตงามเลย
เฮ้ย บอกทุกคนตาบอดไปเฮ็ดมันก็บ่งามเลยสิ
เดี๋ยวมันเอาขึ้นปาดนิดหน่อย
ปาด
ปาดออกขึ้น ออกมันก็ติดมองออก
พอแล้ว ใส่ส่ำนี้ ตั้งกระทะผัดได้เลย
ตอนทำแบบรถแล้วก็หนา ถามมันก็บอก ปลายมือ
เอาไปได้ก็โทรปลาตัวผมกัน เดี๋ยวผมมีงานให้เราเพิ่งมาติด บุกเที่ยวตัว มีงานในบ้าน มีตัวอย่างให้เราไม่มีคน
ใส่หมูกับหอย โอ้ แสบตา
น้ำธรรมดาล้างออกมันดีกว่า
หมูฟักเองตอนใหญ่แหน่ ใส่ไป หอยตัวนี้ก็เหลือไว้ก็แกะกินกับแจ่ว บ่แกะกับแจ่วก็เอาไว้ยำมื้ออื่น
อ๋อยังหยอดขังเราอยู่
ว่าจะสิไปเฮ็ดผาในเมืองคือเก่า
ฮะ
เอาไว้ใส่มันก็สิกระลา
แล้วกินหมด
ของเฮา คือเฮาใส่
เริ่มปรุง ปรุงก็ได้กินได้แล้ว
หูไว้ดี
ปรุงสุกเราก็ปรุงเลย
ก็อากาศมันก็สะอาด
ใส่ซอสหอย ซอสฝาเขียว ก็รสดีสักหน่อย
ของข้างในบ่ได้ล็อก
บ่นัวเราจั่งใส่อีก น้ำตาลอีกนิดหน่อย สิหวาน
ตัวนี้ตัวมันเครื่องมันออกข้าง ตัวเครื่องเปื่อยเปื่อยเบิดเท่านี้ นี่ละตั้งไว้หนึ่งชอบใส่เครื่องมันนี่ ตัวนี้มันนี่เฮาก็คันตบเป็นหอม นี่ละ มันหัวข้อตัวนี้ละครับ
ผัดกะเพรา
ลอยโปกโปกลง
ใส่ลงไป โอ้ย เป็นหวัด
แต่ถูกต้อง สูตรได้ใช้ไงเนาะ มันจะบ่ได้หมุน ตัวนี้มันลงตรง
เนาะ น่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อบัดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องสองอ้วนคนบ้านโสกเด้อจ้า ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย